สวัสดีครับต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาวันนี้กันนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆทำยังไงให้มันไม่ดูแบบต้องแยกส่วนไปปฏิบัติอย่างเดียว เรามีแหล่งข้อมูลน่าสนใจครับเป็นคลิปบรรยายธรรมหัวข้อธรรมะกับชีวิตประจำวันของคุณระริน อุทกะพันธุ์ปัญจรุ่งโรจน์ จากช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN เราจะมาแกะกันดูว่าเอ๊ะจะผสานการฝึกดูใจโดยเฉพาะการเห็นจิตว่างเนี่ยเข้ากับชีวิตประจำวันของเราจริงๆได้ยังไง
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ ประเด็นหลักๆที่คลิปนี้นำเสนอก็คือ เขาให้ความสำคัญกับเวลาอื่นๆในวันนะคะ นอกจากเวลาที่เราตั้งใจปฏิบัติในรูปแบบเช่นนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับเขาพูดถึง14ชั่วโมงที่เหลือสมมติเรานั่งไป2ชั่วโมงแล้วอีกตั้งเยอะล่ะ
นั่นแหละค่ะ ชีวิตจริงๆมันอยู่ตรงนั้นคำแนะนำคือแบบว่า นึกได้เมื่อไหร่ก็ให้กลับมาดูใจ กลับมาเห็นใจที่ว่างๆของเราทำบ่อยๆ ซ้ำๆไปเลยในชีวิตประจำวัน
การทำซ้ำๆนี่เอง
ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการต้องมีรูปแบบตลอดมาแกเป็นการฝึกรู้ตัวต่อเนื่อง คือมันตอบคำถามที่คนสงสัยบ่อยๆว่า เอ๊ะทำไมฝึกแล้วจิตมันเหมือนมามาไปไปนะคำตอบก็คือให้เพียรกลับมารู้บ่อยๆค่ะ ไม่ใช่ว่าเราผิดปกติ แต่มันคือการฝึกให้ต่อเนื่องให้เป็นธรรมชาติ
ครับ แล้วมีเทคนิคเรื่องการรับมือกับอารมณ์แรงๆที่ น่าสนใจมากอย่างเวลาเราโกรธมากๆเนี่ยเขาบอกให้หยุดนิ่งก่อน
อ๋อ ค่ะ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งทำ ถ้าเลี่ยงได้ก็เดินออกมาเลย
อืมอืม
แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็อยู่ตรงนั้นแหละฟังเฉยๆพอใจเย็นลงค่อยกลับมาดูใจ
ค่ะ
มีตัวอย่างเรื่องช้อปปิ้งด้วยนะอยากได้ของมากๆเขาบอกลองเดินออกจากร้านมาก่อน
อ่าฮะ
มาดูใจตัวเองก่อนปรากฏว่า 99% ไม่ต้องกลับไปซื้อแล้ว
จริงค่ะ จริงมากๆ การหยุดแล้วถอยออกมาดูเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของการดูใจ มันทำให้เราเห็นเลยว่า อารมณ์พวกเนี้ย มันไม่เที่ยงนะ เดี๋ยวก็หายไป คือไม่ใช่การไปกดมันไว้นะคะ
ครับครับ
แต่เป็นการเห็นตามความเป็นจริง โดยที่เราไม่โดนมันลากไป ไม่ตกเป็นทาสมัน
โอ้โหจริงด้วยครับ พอนึกภาพตามแล้วชัดเลยในคลิปมีช่วงหนึ่งที่เขาให้ดูวิดีโอซึ้งๆครับ
ค่ะ
แล้วมีคนฟังบางคนบอกว่าขณะที่กำลังซึ้งน้ำตาคลอเนี่ยเขายังเห็นจิตว่างได้ด้วย เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
จุดนี้น่าทึ่งมากค่ะ คือมันชี้ให้เห็นความต่างระหว่างผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ ตัวจิตว่างที่ว่าเนี่ยก็คือสภาวะผู้รู้ที่นิ่งๆ สงบๆ เป็นพื้นหลังอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ปรุงแต่งไปกับสิ่งที่เกิด
อ๋อ
ส่วนอารมณ์ ความคิด หรือประสบการณ์ต่างๆ ที่เรารับรู้ หรือที่เรียกรวมๆว่าขันธ์ห้าเนี่ย คือสิ่งที่ถูกรู้ค่ะ ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เกิดเกิดดับดับ
เข้าใจแล้วครับเหมือนมีสองชั้นซ้อนกันอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ผู้บรรยายเขาก็เปรียบเทียบได้น่าสนใจนะคะ ว่าพระพุทธเจ้าเหมือนนักวิทยาศาสตร์เลย
ครับ
แต่แทนที่จะสังเกตโลกภายนอก ท่านหันกลับมาสังเกตภายใน จนค้นพบความจริงสองส่วนนี้ คือส่วนที่นิ่ง ไม่เปลี่ยน จิตว่างผู้รู้ กับส่วนที่เคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลงตลอด ขันธ์ห้าสิ่งที่ถูกรู้ การเห็นสองส่วนนี้แยกกันได้นี่แหละค่ะ คือการเห็นตามความเป็นจริง
เข้าใจแล้วครับ แล้วประโยชน์จริงๆของการฝึกเห็นแบบนี้ นอกจากเรื่องจัดการอารมณ์แล้ว มีอะไรอีกบ้างครับ
ประโยชน์ที่ตามมาก็จะเยอะเลยค่ะ เช่น เราจะรู้เท่าทันความคิดตัวเองมากขึ้น ความฟุ้งซ่านน้อยลง ทุกข์ในใจก็จะเบาบางลง รู้สึกโปร่งๆ สบายๆ
อืม
การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญก็จะเฉียบคมแม่นยำขึ้นด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องใจนะคะ มันส่งผลถึงกายด้วย อย่างการกินอย่างมีสติ รู้ว่าแค่ไหนพอดี อะไรแบบนี้ค่ะ
โห ครอบคลุมเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ กลไกเบื้องหลังก็คือ การที่เราเชื่อมต่อกับสภาวะจิตว่าง หรือผู้รู้บ่อยๆ เนี่ย มันเหมือนกับการปรับจูนร่างกายจิตใจ ให้กลับเข้าสู่สมดุลโดยธรรมชาติ สภาวะนี้เหมือนเป็นสมาธิขั้นสูงนะคะ ที่มีทั้งสติ สมาธิปัญญาอยู่พร้อมกัน
ครับ
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เขาบอกว่ามันส่งผลต่อสนามพลังงานรอบตัวเราด้วย เหมือนเราเป็นเสาอากาศนะคะ
เสาอากาศ ยังไงครับ
เหมือนกับว่าพอเราจูนคลื่นภายในเราดีแล้ว จิตเรานิ่ง สมดุล แล้วมันก็จะดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาหาเราได้ดีขึ้น ในคลิปมีการอ้างอิงภาพถ่ายออร่าเปรียบเทียบก่อนหลังทำสมาธิด้วยนะคะ
อ๋อครับครับ เป็นแนวคิดที่เปิดมุมมองใหม่เลย
ค่ะ
สรุปก็คือให้เน้นฝึกบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละ นึกขึ้นได้เมื่อไหร่ กลับเข้ามาอยู่กับใจที่ว่าง แล้วก็ลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงดูสักเดือนหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจอยากศึกษาแนวทางนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็ลองเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆ ได้ในช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN นะครับ สรุปการเจาะลึกวันนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า การปฏิบัติธรรมจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องแยกส่วนออกจากชีวิตประจำวันเลย แต่มันคือการฝึกกลับมารู้สึกตัว กลับมาดูใจที่ว่างๆของเรานี่แหละทำซ้ำๆบ่อยๆ ท่ามกลางเรื่องราวในแต่ละวัน เป็นการฝึกที่ง่าย ๆ แต่ก็ทรงพลังเพื่อความสมดุล ความกระจ่างจากข้างใน
ค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดนะคะว่า สภาวะภายในของเราเนี่ยเปรียบเหมือนเสาอากาศที่คอยปรับจูนรับส่งพลังงานอยู่ตลอดเวลาคำถามที่เราอาจจะลองกลับไปถามตัวเองก็คือ ในแต่ละขณะจิตแต่ละวันเนี่ยเสาอากาศของเรากำลังส่งและรับคลื่นแบบไหนอยู่กันแน่นะคะ
พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ